อ่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาก็บอกสอนแนวสิ่งดีๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าที่ใดก็หลานเฮาหั้นนะ
แม่น
เฮาก็คือเว้าแหละ เพราะว่าเฮาก็จักแนวสิสอนได้คำว่าใหญ่มาก็มีแต่ให้อันบอกไว้ว่าอิหยังแบบ
เพราะว่า ฮะ สอนให้เพิ่นเป็นคนดีหั้นแหละเนาะแม่น
เออบอกเพิ่นเป็นคนดี ลูกอ้ายก็ส่ำลูกเฮาหั้นนะเว้าอะไรก็ลูกอ้ายก็ส่ำลูกเฮา
แม่นเพราะว่า จำเป็นแบบว่า อ่า ของแม่ของเพิ่นก็ได้สูญเสียไปเนาะ
อืม
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็สิเอาบ่เก่งคือผู้หญิงเนาะ
โดยโดย อืม
เอาลูกเอาเต้าก็ก็มีแต่น้องนิ้งนั่นแหละแบบอันนั้นแหน่
ก็ทางอ้ายก็ ตั้งแต่ตั้งแต่น้องเพิ่นเกิดมาได้อุ้มอยู่บ่น้องล่ะ
โอ้ มื้อคืนนี้ก็นอนกับลูก
อุ้มอยู่เนาะ เอออุ้มได้อยู่เนาะ
บัดตอนตอนอยู่นำแม่ตอนนั้นนี่สิได้อุ้มเรื่อยอยู่บ่
ตอนเพิ่นให้ก็สิให้แม่เอา
โอ้ช่วงนั้นน่ะเพิ่น
ตอนเพิ่นนอนแล้วก็สิอุ้มเอา
โอ้แต่ว่ายังบ่ชินมือเลยเนาะเราอุ้มก็ได้แบบว่า
โดยโดย ยังบ่ชินก็พยายามแล้วอุ้มเรื่อยๆเด้อล่ะเด้อให้ดึงมือเด้อเพราะว่าอย่างน้องเพิ่นก็ตัวน้อยเนาะ
แม่นพยายามอุ้ม แม่นน้องเพิ่นตัวน้อย
อ่าก็ยังสิบ่ชินกับมือปานใดนั่นแหละ
หากก็ แม่น
ถ้าอุ้มไปก็ย้านมันดูดมือแหล้วทางน้องนี่ก็ยัง
เอานะ
แม่น
บ่เคยอีกอย่างก็
ก็ได้เท่าใด
โดย
เนาะ
ก็จักเดือนก่อนนี่นะ
โดย
เดือนกับ
เดือนปลาย
เดือนปลายเนาะเดือนสิบเดือนสิบ
สิบ กว่ามื้อเนาะ
โดย
กว่ามื้อ
เดือนหนึ่งกับสิบกว่ามื้อนี่แหละแม่น
กว่ามื้อ
ถ้าเบิดเดือนนี้แล้ววันที่สิบเพิ่นสิได้สองเดือน
อืมเนาะ
อื
โอ้เพิ่นเกิดวันที่สิบบ่ล่ะ
ม
โดย
เดือนยังเพิ่นเกิดลูก
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดเนาะ
เฮ็ด
อืมเกิดเดือนสิบเอ็ด
ป้อนข้าวแล้วบ่ยังบ่
น้องหนิงว่าบ่ได้ให้กินแต่บัดนี้เนาะนางเนาะให้กินนมก่อน
โอ้แต่ก่อนนี่ป้อนแล้วแม่นบ่
แต่ก่อนป้อน
แต่ก่อนป้อน เพราะว่าเพิ่นให้เด้
ทางน้องเพิ่นให้เนาะ
อ่าเขาบอกกินข้าวกับเพิ่นให้เบิดมื้อเลยเนาะเราก็จำเป็นต้องให้น้องเพิ่นกิน
เพิ่นให้ ให้บัดให้ด้วยความจำเป็นเนาะช่วงพอดีมื้อแม่เพิ่นเสีย
อ่าให้เลย โดย อืม
แม่น
ถ้าบ่ให้กินเราก็จักคนสิเอาหยังเนาะเพราะว่านมนมอีกอย่างน้องก็ยังบ่ดื่มหั้นนะ
เพิ่นก็กินนมแม่เนาะ
โดยโดยเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทัน
แม่น
เดี๋ยวนี้นี่ดูดได้แม่นบ่นมนี่นี่
ได้ลืมดูดดูดนมเต้า
นมเต้านี่ดูดแล้วบ่
อืม
ก็สิค่อยกินไปหั้นแหล้วเนาะ เพิ่นก็ยังบ่นั่นดอก
ค่อยๆไปค่อยไป
แม่น
เพราะว่าเดี๋ยวก็ดึงเองแล้วอันนี้ก็เริ่มดึงได้เพิ่นดูดเต้าเลยเนาะ
แม่นแม่น
เห็นแตะก่อนนั้นเพิ่นก็ดูดเนี่ยกิน กินอิ่มแล้วก็นอนเพิ่นก็เลย
ถือว่าเป็นเด็กดีอยู่เนาะ
อืม
ยามคืนก็แอบอยู่บ่นี่
แม่นบ่แม่นบ่น้องหนิงเพิ่นก็เป็นได้ดีบ่ทางยูทูบเบอร์ได้บ่แม่นได้อยู่ใกล้เอาให้น้องให้น้องเพิ่นเว้าแน่
ดีเนาะ เพิ่นกินแล้วก็นอนเด้
น้องเพิ่นบ่เว้าจักบาทนี่
ตอนแม่เพิ่นอยู่นี่บ่ได้ให้เลย
เออ
อ๋อ
แม่เพิ่นบอกแล้วเพิ่นสิฟัง
อืม
เออบ่แล้วก็จำชื่อจำเสียงนะเนาะ
อ้ายคิงเนาะ
แล้วก็อายคิง
คิงแม่แม่
อ้ายคิงแม่
เออก็เป็นน้อยเพิ่นก็จื้อเด้
แม่น
สิจื้อเสียง วันนี้ก็เพิ่นสิจื้อเสียงน้องหนิงได้เหมือนเนาะน้องหลาเนาะ
เพิ่น เพิ่นให้แม่เพิ่นบอกยังบ่ได้ให้เลย
เออ เออฝึกเว้าเด้อน้องหลาเด้อฝึกเว้ากับหลานบ่อยๆเด้อเพิ่นสิได้จำเสียงเจ้าได้เด้ออ่าเฮาก็สิเออ
แทน นอนนำไผซะนอนนำน้องหนิงบ่เดี๋ยวนี้คือนอนนำแม่บ่โอ้นอนนำแม่เฒ่าแม่ย่าเนาะ
ก็คือนอนนำแม่กังเว้นกับน้องหนิงเป็นคนเอาเนาะ
แม่น
เวลาเว้าหยังก็เออเวลาน้องเพิ่นตื่นเฮาก็จ๊ะเอหยังเพิ่นให้เพิ่นดึงเสียงปากเสียงเว้าเฮาเนาะ
แม่น
เวลาเฮาเว้าหยังเพิ่นก็สิฟังความหั้นนะ
แม่น
ได้กินข้าวแล้วบ่น้องหล่ะนี่กินแล้วเนาะอืมได้ยังกินมื้อนี้นะเออเดี๋ยวขวดซีนเนาะ
ผู้หญิงบ่คือผู้ชายลูกน้องผู้หญิงโอ
ผู้หญิงลู
ผู้หญิง
้ลูก
กสาว
ลูกสาวเนาะ
อืมแล้วก็คือทางน้องนี่ก็สิเฮ็ดบุญนำอันเมียโตเร็วๆนี่บ่ล่ะ
โดย
เออเพราะว่าเฮาก็อยากให้มันบิดเนาะนางเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็คือว่าแล้วผมมีเงินแบบว่าเพิ่นมาซอยตอนนี้เนาะ
โดย
อืมเฮาก็อยากเฮ็ดให้มันได้ไว
ก็คือว่า อ่า ตอนนี้น่ะเข้ามานอนเรือนบ่ได้บ่หรือว่า
มานอนเรือนเบิดทุกคน
เออไผสินอนนาบัดนี้
ปะไว้
อ๋อ
ยังบ่มีคนนอนตอนนี้เนาะ
โดย
ไปแล้วเวียกแล้วงานพุ่นแหละเนาะ
แม่น
ว่าแล้วเฮาไปมันก็
น้องก็อยากออกไปนอนแม่มันบ่ให้ออก
โอ้เพิ่นก็
อุ้ยน้องออกบ่ได้เด้เนาะคนเดียวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ยนี่คือคิดนั่นคือไอ้ว่าคิดกุ้มมาเนาะอ่าเว้าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
โดย ก็บ่นั่นก็อย่าละก็อยู่เฮือนนำพ่อนำแม่นี่แหละเนาะพ่อแม่ก็ยังฮักแพง อันเมียเจ้าก็เฮาก็คิดฮอดอยู่หากแต่ก็อดเอาได้เพราะว่าเพิ่นก็ได้เสียไปแล้วเนาะ
แม่นเข้มแข็งหั้นแหล้ว
เฮาก็ มีชีวิตอยู่ต่อไปก็เพื่อลูกหลายเด้อเพราะเจ้าสิคิดหยังให้เจ้าคิดใส่ลูกก่อนเด้อเออ
เบิ่งให้ลูกอย่างเดียว
โดยแม่นแม่นเพราะว่าลูกเจ้านี่เกิดมาก็อยากมีอ่าเฮ็ดหน้าเห็นตาพ่อได้เนาะ
แม่น
จักหน่อยว่าสิว่าพ่อคิดหลายบ่คิดใส่ลูกได้บ่ได้ได้อหลายเอ้ยอืมน้องนิงก็คอยเบิ่งอ้ายตลอดเด้อล่ะเด้อเออเป็นกำลังใจให้อ้ายหั้นแหละเนาะ
แม่น
ไปก็มีแต่ให้น้องเพิ่นเอาน้องเอานุ่งเฮาก็สิได้
แม่
จบก่อนบัดนี้
ให้น้องเพิ่นเอาน้องน้อยไปนอนเนาะ
โดยน้องน้อยก็นอนคือสิปวดแขนนะน้องล่ะ
เพราะว่า อีกอย่างน้องเพิ่นก็อ่า
เอ้ ย
อันกลาง
ยังน้อยแน่
เออ
คืนกลางคืนน่ะไห้นำบ่
เนาะมันอากาศหนาว
อากาศหนาวเนี่ยได้เพิ่นก็นอนชอด
แม่น
กลางเว้นนี่สินอนเนาะ
ชอดอยู่เนาะนอนแพง เออเออ
แต่ว่าตอนกลางคืนนี่สิไห้
เพิ่นนอนแต่เช้าแม่นบ่นาง
เออโดยโดย
บ่ได้ให้บ่กลางเว็นกะนอนเบิดมื้อซ้ำสิเอาเนาะ
กลางคืนก็สิอี้แน่นะเนาะ
ก็ปกติเนาะแต่หลายเพราะว่าเด็กน้อยมันอากาศหนาวเด้
เด็กน้อยก็ปกติมันอากาศหนาวบ่ว่าเขาเฮ้ยเพราะว่าน้องเพิ่นก็
ถือว่ารู้อยู่เดะนี่
แม่น
อีหยังเพิ่นก็กำลังแบบว่า ขาดความอบอุ่นหั้นนะแม่นบ่ขาดความอบอุ่นมันก็สิอี้แน่อิหยังแน่ว่าอากาศหนาวแน่หั้นนะว่าขาดแม่แน่เนาะก็เป็นเรื่องธรรมดาของเด็กน้อยต้องให้ต้องแอว
แต่ว่าธรรมดาที่เราเด็กน้อยเนาะ
เราก็เว้นกับผ้าเพนน้องมาดิ่นตะลุ่มตะล่างนี่บ่ล่ะอยู่จังเฮือนเนาะอากาศมันหนาวสั้นๆเนาะเออเออเออ
ถึงอันนั้นลมหลายผัดยันเป็นหวัดแน่เนาะ
อืมอืม
ลมก็แรงช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยน
ตั้งแต่เดือนเดียวก็คุยไว้เนาะ
ทางแม่น่ะไปชี้ข่าวมาอันแล้วกะเกียมเฮ็ดนี่บ่หรือว่าอะไรล่ะเออ
แม่นแม่นกีฬาก็โตไวอยู่ เตรียมแล้วเด้เนาะสีข้าวสีน้ำมาไว้
อืม สีขาวไว้เลยเนาะ
ประมาณสี่ประมาณสี่ห้ามื้อเนาะ
แม่น
โอ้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 แม่นแม่น
มา แม่เพิ่นได้มื้อแล้วเพิ่นว่า
หามื้อได้วันมาแล้ว
เอาเฮ็ดไว้ก็ดีเนาะ
ประมาณห้าหกมื้อนี่แหละ
เออเอาเฮ็ดไว้ก็ดีเพราะมันอันพอมีนะเนาะ
แม่น
เป็นหยังเนาะเดี๋ยวอีกจักแป๊บหนึงเฮาก็ได้เนาะเพราะว่าน้องเพิ่นก็อยากคือว่าแหละเฮาก็อยากบอกอยากน้องแน่เนาะให้
แม่น แม่น
มีกำลังใจให้เข้มแข็งต่อไปเนาะ
โดยกับอีกอย่างทางเฮาก็มาเป็นกำลังใจให้น้อง
โดย อ่า
สู้ๆ
เรื่อยๆ
เป็นกำลังใจให้น้องนิงแล้วก็
หั้นแหละเนาะ ทางอ้ายทางน้องหั้นแหละเนาะ
น้องทอนนำเนาะอืมสู่ต่อไปคิดใส่อนาคตข้างหน้าเนาะยังสิเฮาก็ยังสิมีอนาคตข้างหน้าไปเรื่อยๆอยู่หรอกเนาะ
แม่นยังสิ
แม่
อืม
มีอนาคตอีกยาว
นแม่น
เพราะว่าเฮาก็ยังน้อยยังหนุ่มหั้นนะน้องล่ะ
ไกลเนาะ
โดย
ว่าน้อยหั้นยังบ่รู้อายุเพิ่นเด้นี่
เนาะอายุเท่าไหร่
จักปีก่อนน้องทอนเจ้าน่ะ
21 ปี
21 เนาะ
อ๋อ 21
21
เออหั้นเด้ก็ยังน้อยยังหนุ่มอยู่
ปี
ยังเป็นรุ่นน้อง
เนาะ
อยู่
เรา
ก็21ปี
อนาคตยังไกล
โดยโดย
หนึ่งเนาะ
อยู่ดอกแต่ว่าเพิ่นน้องเพิ่นเป็นคนตัวน้อยเนาะ
น้องหั้นล่ะ
อ่าเป็นน้องเพิ่นเป็นคนตัวน้อยปกติแหละเนาะ
แม่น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 
เพิ่นก็ อ่าว่าเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้เป็นคนใหญ่คนน้อยๆคือกันก็ตามอ่า
แม่น เพราะก็มาเทียบกับน้องหนิงแต่หน้าน้องหนิงตัวน้อยกว่า
กรรมพันธุ์ โดยโดย น้อยก็น้อยน่าฮักเนาะน้องดิงเนาะ น้อยน่าฮักเป็นตาแพงว่าซั่นการพูดการจาก็แบบอ้อมน้อมเนาะ
ข้างนอก
แม่การพูดการจาน้องเพิ่นก็อ้อมน้อมแบบมีมารยาทเป็นจั่งใดน้องเป็นหยังนะขี้ตาติดบ่อ๋
อืมลมพัดเนาะ
ตา
อลมพัด
เอ้าเอาเพิ่นขึ้นไปนอนซะ
อ่าให้ทั้งน้องนอนซะเด้อ
อืม
หลานขึ้นไปนอนบัด
แม่น น้องหลานขึ้นไปนอน
ถ้าสาวน้องนิงขึ้นไปนอนได้อสละเด้อเพราะว่าน้องเพิ่นก็ย้านว่าเพิ่นเจ็บตาเป็นหยังเนาะ
แม่นแม่น
อากาศก็หนาว
อากาศก็ลมเลยเนาะ
โดยบรรยากาศก็ลมนะ
แม่นเอาแม่สไลด์ไม้เจ้าพุ่น
เออ
เออ
แต่น้องเพิ่นสิขึ้นก่อนเดะ
เอาไปขึ้นน้ำได้ติว
บ่ขึ้นก็ขึ้นอย่าไป
แล่นตามไม้ได้เนาะ
เออ
เออแล่นตามไม้แล้วข่อยก็ได้
แม่นบ่
อ่ะว่าหยอกว่าหยอกให้พี่น้องเลยเนาะเฮาก็เว่าแบบซุ่มแซวเฮฮาเนาะ
แม่
อ่าโดยโดยก็มีแต่ให้น้องเพิ่นเอาหลานน้อยขึ้นนอนชื่อหยังก็ต้นข้าวบ่น้องฟางบ่อ๋อ
น ใบฟาง
ใบฟาง
น้องหยัง
อ
ใบฟาง
ก็ใบฟางใบฟาง
า
อ๋อม่วนได้สิเนาะ
เฮาเราจะเอิ้นแต่น้องต้นข้าว
ใบฟาง ต้นข้าว เป็นฟางแล้ว
ใส่ชื่อให้ใหม่บ่
ใส่ชื่อให้ใหม่เด้อเนาะน้องนิง
น้องใบฟาง
เอ้ยแต่ว่าใส่ชื่อให้ใหม่
น้อง โอ้เพิ่นชื่อน้องต้น
แม
น้องน้อง
น้อง่
น
น้อง
ฟาง
น้องฟาง
ฟางเนาะข่อยว่าจะฮ้องแต่น้องต้นข้าว
ทางน้องเพิ่นก็รู้เนาะ
พ่อชื่อพรเนาะเนาะลูกชื่อฟาง
แม่นโอ้ย
อืมทอนฟางเนาะ
กับพ่อคือกันแม่น
โอ้โดยโดยโดย
ผู้หญิงตั้งน้ำพ่อ
แม
อ๋อ่บ่มีนามสกุลอยู่บ่ล่ะใช่นามสกุลอยู่บ่
น ยังบ่ทันได้ใส่
นามสกุล
ท่านได้ใส่
เนาะ
อาสุโตบ่ได้มีนามสกุลบ่ซะ
อันนี้ เป็น
ก็มีแต่แม่เพิ่นใส่
เออพ่อแม่บ่ใจหายตะกี้พุ่นเนาะ
ทางน้องมันบ่จื้อ
เอ อๆๆบ่จื้อบ่เป็นหยัง
อันนี้เป็นทางเงินแม่เพิ่นตั้งให้แต่กี้พู้นเด้ชื่อลุงนี่เพิ่นว่านะ
เออซั่นบ่
โอ้แม่เพิ่นบ่ตั้งให้
แม่อยากว่าอยากได้ชื่อใกล้พ่อ
อ๋อบ่ได้ก็ยิ่งเอาน้ำพอนะเนาะ
อยากได้ตัวพ่อ
แม
แม่
่
ถ้ามันยิ่งเอาน้ำพอนั่นเฮ็ดหยังก็สิรุ่งเรืองเรืองเหลื่อมเพิ่นว่าหน้าที่การงานก็สิบ่อ่าบ่ตกบ้องอิหยังเพิ่นเอิ้นน่ะจักว่าได้ข้อยก็เว้าบ่เป็นคือเว้าได้เราบ่เคยเว้าเทื่อ
น เออ
แม่
บ่ขาดอิหยังขาดตกบกพร่องหั้นนะ
ห้อง
เออสาวไลก็เว้าบ่เป็นเนาะเออขอโทษขออภัยให้พี่น้องเพราะว่าสาวไลก็บ่เคยเว้าจักเทื่อ
อำอึ้งไปเลย
อ้ำอึ้งไปเลย
อ้ำอึ้ง
โอ้น้ำพอแต่ก็ว่าซั่นเนาะ
แม่น
มันยิ่งเด้กับผู้ชายนี่สิเอาชื่อแบบคล้ายแม่แล้วก็ไปนำแม่นะ เออหักแพงเพิ่นอยู่ที่เนาะน้องหลานเนาะหักแพงเพิ่นไว้เด้อลูกเด้อคนนี้แหละสิซ้ำนำโชคนำลาภมาให้เจ้าเนาะในอนาคตทางหน้า
แม่นแม่น
โดย
หรือว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็สิดูแลเจ้าต่อไป เพราะว่าเพิ่นก็สิบ่ลืมบุญคุณทางอาดาสาวอาเนาะ
อา
อา
อ่า
เออ
เลย
เออ
เพิ่นเอิ้นอาเนาะเพราะว่าน้องของวาทอนเนาะ
เป็นน้องนี่เป็นน้อง
โดย
อืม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 เพิ่นก็ใหญ่ขึ้นมาเพิ่นก็สิบ่ลืมบุญคุณดอกเบิ่งแล้วก็คงสิอ่าเป็นเด็กกตัญญูเนาะ
อืม
คน
ผู้
แม่น
พ่อฮอดแม่พู้นแหละ
บ่
อืมพ่อเลี้ยงเพิ่นแต่น้อยเนาะ
แม่ แม่
ฉันก็บ่ต้องเอิ้นอาเด้อถ้าเด้อลูกแม่ลูกแม่ว่าซั่นเด้อล่ะเด้อ
เลี้ยงแต่น้อย
ลูกน้องนิ้งใช่ไหม
เออ
เออโดยแซวน้องเพิ่นให้น้องเพิ่นยิ้มจักหน่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นก็สิบ่ค่อยยิ้มปานใดก็ยัง
แม่น
แม่นเพราะว่ายังโสดยังสาวอยู่
เออยังโสดยังสาวอยู่เนาะ
ก็ยังเสียใจ
ก็เรียนบ่เอาได้เนาะเฮาก็สิเออมานำแม่ช่างชี้ลูกเนาะเพราะว่าเพิ่นจะได้ลืมปากเพราะว่าเพิ่นเกิดมาอยากให้เพิ่นมีแม่หั้นนะเนาะ
อืม แม่น
ให้เพิ่นมีความอบอุ่นซั่นซะ
ประมาณสามเดือนสามเดือนปลายพู้นแหละเนาะเพิ่นจั่งสิเห็นคนเนาะ
อืม ประมาณ
แล้วก็จั่งสิ
ซำสิจื้อโดยหยอกหัวบัดนี้
หยอกหัวหยังละแม่นจั่งสิจื่อหยังหั้นล่ะ
จักหน่อยเพิ่นหยอกไล่หัวได้ก็เฮาก็สิมีกำลังใจแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นยังบ่จักหยอกเฮาเฮาก็ยังหยอกเพิ่นบ่เป็น
แม่น
แต่ละมื้อหยอกเพิ่นอยู่บ่น้องล่ะเออเพิ่นก็หัวอยู่นั่นล่ะ
ฟังบ่
เออ
อ๋อ
ฟังก็
พัฒนาการของเด็กน้อยเนาะ
แม่น
เออโดยโดย
มันก็ค่อยพัฒนาการไปเรื่อยๆหั้นแหละเด็กน้อย
อืมเนาะเด็กน้อยก็เป็นตาแพงเป็นตาฮักไปเนาะ
แม่น
ก็คือทางน้องพรนี่ก็ถ้าคิดแบบว่าคิดเครียดแล้วก็มาเบิ่งหน้าลูกเอา
อืมอืมก็
แล้วก็
แม่น
มีกำลังใจมาเนาะ
เราต้องเข้มแข็งหั้นแหละเนาะ
ก็คือว่าแหละเนาะเข้มแข็งเด้อน้องทอนเด้อ
อืม
คิดเห็นหน้าลูกไว้เด้อล่ะเด้อเออลูกเจ้าก็เป็นแต่ฮักเป็นแต่แพง
โอ้
กะอันลูกนี่
แม่น
เพลงอ้วนไว้
ก็บ่แม่นหยังหรอกอันแม่น้องเพิ่นนี่ก็บ่ได้ไปไกลเจ้าเพิ่นก็มาอยู่นำผู้น้อยนี่แหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
เออ อันนี้ก็คือดวงแก้วดวงใจ
มันเป็นตัวแทนเนาะ
แม่น
ดวงตาเจ้าอันนี้เด้อ
โดย
เออ เพิ่นก็
ก็ยังดีเพิ่นได้มอบสิ่ง
เออ อืมเพิ่นมอบสิ่งที่ดี
สิ่งดีๆให้เจ้า
ๆให้เจ้าแล้วนะ
อืมมีแต่เจ้าดูแลเลี้ยงดูเพิ่นให้
อืม แม่น
เติบใหญ่หั้นแหละเนาะ
เจ้าดูแลเพิ่นให้เติบใหญ่เป็นผู้ฮู้ผู้ดีเนาะ
แม่นเพิ่นรู้ผู้ดี
เออบอกสอนเอาแหละเนาะว่าซั่นซะเด็กน้อยก็คำว่าเพิ่นใหญ่ก็อยากดื้ออยากซนแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่น
เรื่องธรรมดาของเด็กน้อย
แม่น
โดยโดยอ่ะ
ถ้าใหญ่ถ้าใหญ่ขึ้นมามันก็
เออเออ
โดย
สิอาจสิ
ผู้เองหรือว่ามีความคิดเองเนาะ
รู้เอง
แม่น
โดยว่าสัตว์จังใดก็ให้น้องเพิ่นพักผ่อนเนาะเฮาก็ถือว่าได้หลายนาทีเติบแล้วเนาะ
แม่น แม่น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 
โดย
ก็เฮาก็สิได้จบคลิปแล้วก็ให้น้องเพิ่นเอาน้องขึ้นนอน
แม่นแม่นอ้าวสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีน้อง
สบายดี
สบายดี